สวัสดีครับ วันนี้ Max my car จะนำเสนอเกี่ยวกับการดูแลรักษารถโดยไม่เสียค่าช่างอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีอะไร ให้ทำกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับ รักษารถแบบง่ายๆ ซึ่งทุกคนทำได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ก็สามารถทำได้ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว suzuki swift 2018 เนี่ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงใช้กัน ผู้ชายก็ใช้กันเยอะ เพราะว่ามันเป็นทรงสปอร์ตกว่าตัวเก่า ก็ส่วนใหญ่ตัวเก่ามันก็จะเป็นผู้หญิงใช้ซะส่วนใหญ่ 70-80% วันนี้ก็เกี่ยวกับการป้องกันการดูแลเบื้องต้นของรถมากกว่า ต้นของวันนี้ก็คือ อะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ไปดูกันที่รถนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การดูหม้อน้ำของเจ้า suzuki swift ตัว 2018 นะครับผม การดูหม้อน้ำของเจ้า suzuki swift 2018 คือฝาหม้อน้ำนะครับ อันนี้ตัวพักหม้อน้ำ นี่ครับผม เป็นถังพักน้ำนะครับผม ตัวนี้เวลาเครื่องมันร้อนเนี่ย แล้วก็ในนี้ขาดน้ำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะดูดจากถังมาใช้งานครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมตรงนี้นะครับผม เติมดูจากตรงนี้ก็ได้ ครับ ดูง่ายๆครับ ตอนนี้จะมีด้านล่างนะครับ ส่วนการดูนะครับผม ก็จะมีด้านล่างนะครับ มันจะมี เดี๋ยวผมเอาผ้าเช็ดก่อน มันเปื้อน ครับผม ด้านล่างนะครับผมก็จะมี เขียนคำว่า บังไฟนะครับ ข้างบนจะเขียนคำว่า full นะครับผม ข้างล่างจะ low นะครับผม ขีดนี้ การเติมของมันก็คือระดับจะมีอยู่ สูงสุดต้องได้ขีด full ด้านบนนะครับผม แล้วก็ low ก็ห้ามเติมขีดล่างนะครับผม จะมี low ขีดล่างอีกเนี่ย ห้ามหมดเลยนะครับ ทางที่ดีคืออยู่ระหว่างขีดนะครับ จะมีขีดตรงกลางนะครับผม เนี่ย 2ขีดกลางเนี่ย ให้อยู่ระหว่างนี้ไว้ แล้วก็ห้ามล้นขีดนี่นะฮะ ฟูนี่ด้วยครับผม
No, sir!
ครับผม ตอนนี้ก็จะมาดู จากถังหม้อน้ำครับ มาดูก็จะมีขีดอยู่4ขีดนะครับผม ก็จะมีขีดฟู ด้านบนนะครับ แล้วก็มี2ขีดกลาง แล้วก็มีโลด้านล่างนะครับ ทีนี้เราเติมเราก็เติมให้อยู่ตำแหน่งที่ฟูตลอดนะครับผม แต่ห้ามเกินมากนะครับ เพราะบางทีแรงดันเขาออกแบบมา ท่อยางที่เสียบลงมานะ มันก็จะมีแรงดันของมันอยู่กับแมทกับหม้อน้ำ ก็อย่าเติมเยอะมากนะครับผม ห้ามเลยฟู ให้อยู่ระดับนี้ตลอดนะครับ แล้วก็อย่าทิ้งให้ถึงโลนะครับ อันตรายเมื่อหม้อน้ำขาดเนี่ยมันอันตรายนะครับ จะระบายความร้อนเครื่องไม่ทันนะครับ และคู่มือก็มีบอกครับ ถ้าระดับน้ำหล่อเย็นอยู่ต่ำกว่าเส้นระดับโดควรเติมน้ำหล่อเย็นขณะที่เครื่องยนต์เย็นเปิด ฝาปิดถังพักน้ำหล่อเย็นและเติมน้ำหล่อเย็นลงจนกระทั่งระดับน้ำหล่อเย็นในถัง พักถึงขีดระดับฟูห้ามเติมน้ำหล่อเย็นลงในถังพักสูงกว่าเส้นระดับฟูเห็นไหมครับเขาก็มีบอกนะครับผม นี่ก็มีข้อระวังการใช้นะครับเนี่ยครับ ส่วนน้ำยาหล่อเย็นก็ ของศูนย์ก็มีนะครับข้างนอกก็มีขายอยู่ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Max my car ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ